เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 6 รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 3 รูปมีความยาวด้านต่างๆกัน เป็น A หน่วย B หน่วย แล้วก็ C หน่วยนะครับ โจทย์กำหนดมาให้เนี่ย ความยาวก็ไม่ได้เรียงลำดับนะ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่เท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง 3 รูปพร้อมทั้งแสดงเหตุผลนะครับ หมายความว่าเขาอยากจะได้ตอนนี้เรารู้แล้วถูกไหมว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านเท่ากับ A หน่วยนะ พื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ครับ พื้นที่เท่ากับ A กำลัง 2 ก้อนนี้ก็คือพื้นที่เท่ากับ B บอยกำลัง 2 อันนี้คือพื้นที่เท่ากันกับ C แคทกำลัง 2 ถูกไหมครับ เขาอยากจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่เท่ากันกับผลบวกของ อันนี้บวกกัน ก็แปลว่าเท่ากันกับ A กำลัง 2 บวก B บอยกำลัง 2 บวกอยู่กับ C cat กำลัง 2 พื้นที่ตรงนี้คือ A กำลัง 2 บวก B กำลัง 2 บวก C กำลัง 2 เนาะนะครับ โอเค น่าสนุกดีนะครับ ข้อนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้แล้วนะครับก็คือ มันจำเป็นต้องอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัสแน่นอน ทีนี้เราจะเริ่มต้นสร้างยังไงดีครับโอเค วิธีหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับก็คือ เราก็ค่อยๆสร้างไป ถ้าเกิดว่าเราจำที่บทของพีทาโกรัสได้เนี่ย สมัยในอดีตนะครับ เขายังไม่รู้จัก พื้นที่ เอาใหม่ สมัยในอดีตเนี่ยเขายังไม่รู้จัก square root ถูกไหม เขามองทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยในมุมมองของพื้นที่นะครับ ถ้าเรามีสามเหลี่ยม สมมุติว่าพี่ใช้ความยาวเท่าไหร่ดีนะความยาว x y z แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเรามีสามเหลี่ยมนะครับ จริงๆตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ความยาวมันไม่จำเป็นต้องกำหนดความยาวก็ได้นะครับ สมมุติว่ามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่ง สิ่งที่เรารู้จากที่บทพีทาโกรัสก็คือ พื้นที่ ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เกิดจากการสร้าง ของความยาวด้านของด้านประกอบมุมฉากเนี่ย เอาไปบวกกับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เกิดจาก ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งนะครับ พื้นที่อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าสมัยนี้เราก็รู้ว่าพื้นที่เท่ากับ x กำลังสองถูกไหมครับพื้นที่เป็น x กำลังสอง ตรงนี้พื้นที่เท่ากับ y กำลังสองใช่ไหมครับ รวมกันแล้วเนี่ยจะมีพื้นที่เท่ากับ z กำลังสอง วาดตกขอบไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คือ z กำลังสองซึ่งเรารู้ว่าเป็นผลรวมของ พื้นที่สีแดง2รูปนะครับเอามาเทรวมกัน ในส่วนของการพิสูจน์นะครับได้พิสูจน์ให้ดูหลายค่อนข้าง นานมากนานพอสมควรแล้วเนาะพี่ไม่แน่ใจนะครับมันอยู่ใน บทไหนเส้นขนานหรือว่าความเท่ากันทุกประการหรืออะไรนี่แหละนะครับก็ลองไปดูพิสูจน์ได้พิสูจน์โดยการใช้พื้นที่ ขั้นตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับ ถ้าพี่อยากจะได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีพื้นที่เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อย2รูปรวมกันพี่ก็ควรจะสร้าง สามเหลี่ยมมุมฉากเกิดขึ้นมาถูกไหมครับโอเค นี่คอนเซปต์ มาครับเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ลำดับที่1ลำดับที่1ครับขั้นที่1พี่ก็ต้องพยายามจะสร้างให้มันเกิดกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน สามเหลี่ยมมุมฉากพี่เห็นแล้ว เอา A กับ B ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ให้ B ตรงนี้เป็นฐานแล้วกัน ยาวมันก็ยาวพอสมควรอยู่นะครับยาวประมาณนี้ ทีนี้จากจุดตรงนี้เนี่ย เราต้องสร้างมุมฉากขึ้นไปข้างบนถูกไหมครับลองสร้างมุมฉากขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเราค่อย สร้างให้เกิด ความยาว A เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำนะครับเราก็สามารถทำได้หลายวิธี วิธีหนึ่งที่ค่อนข้างนิยมก็คือเราก็ต่อส่วนต่อของ b boy ตรงนี้ออกมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ กลางวงเวียนรัศมีพอประมาณนะครับตัดเข้าไปเกิดจุดตัดอยู่2จุดนะครับจุดตัด2จุดตรงนี้ จุดตัดสีน้ำเงินกับจุดตัดสีน้ำเงินด้านซ้ายกับด้านขวา ก็กลางวงเวียนรัศมีพอประมาณนะครับกลางวงเวียนรัศมีพอประมาณไปตัดด้านบนนะครับตัดด้านล่างพอลากเส้นเชื่อมปุ๊บจุดนี้เนี่ยเส้นนี้มันก็ต้องผ่านจุดอะไรครับผ่านจุดสีดำตรงนี้นะครับแน่นอน แบ่งครึ่งตรงนี้ด้วยนะครับแต่ไม่สำคัญเท่ามุมฉาก แบ่งครึ่งและตั้งฉากนะครับเพราะฉะนั้นเส้นนี้เนี่ยมันเป็นเส้นที่มันตั้งฉากกับเส้นเดิมนะครับเส้นเดิมก็คือเส้นความยาว b boy ของเรา ที่เหลือไม่ยากเลยนะครับกลางวงเวียนรัศมีเท่ากับ A โดยให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดสีดำตรงนี้นะครับกลางวงเวียนรัศมี A ไปเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ยาวเท่ากับ A นะครับ พอลากเส้นเชื่อมปุ๊บ ได้ออกมากลายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มี ด้านประกอบมุมฉากยาว A และด้านประกอบมุมฉากยาว B boy ตามพี่ทันนะครับ เรารู้ว่าตรงนี้สามารถสร้างมากลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แต่เราไม่จำเป็นต้องสร้างเรารู้ว่าตรงนี้สามารถสร้างมากลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องสร้าง สี่เหลี่ยมจัตุรัสฝั่งนี้มีพื้นที่ a กำลังสองสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้มีพื้นที่เท่ากับ b boy กำลังสองนะครับ สิ่งที่เราจะสร้างต่อไปคือเราจะสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เกิดจาก ด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากยาว A และ B นะครับ ตรงนี้ concept ก็เหมือนเดิม คือพี่อยากจะสร้าง มุมฉากขึ้นไปข้างบน วิธีการสร้างก็คล้ายๆเดิมนะครับต่อส่วนต่อออกมากลางวงเวียนรัศมีพอประมาณนะครับตัด2จุด ไปลากตัดบนตัดล่างนะครับตรงนี้ก็ลากเส้นเชื่อมออกมาปุ๊บตรงนี้ก็กลายเป็นมุมฉาก ก็ลากไปยาวๆสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็กางวงเวียนรัศมีเท่ากับความยาวของก้อนนี้นะครับความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยลากไปตัดนะครับลากไปตัดชึบเนี่ย get concept เนาะนะครับ อันนี้คือวงเวียนถูกไหมกลางวงเวียนรัศมีเท่ากันกับ ด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับเราก็ลากไปตัดชึบมาตัดปุ๊บตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีความยาวเท่ากันกับ เส้นนี้ถูกไหมครับ พอลากได้แบบนี้ปุ๊บโอเค ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันสุดท้ายเราก็สามารถสร้างออกมากลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b boy กำลังสอง อันนี้ทำให้ดูเฉยๆเนอะ โอเค ลำดับถัดไปครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยน้องอาจจะไม่ต้องทำแบบพี่ก็ได้ น้องอาจจะไม่ต้องสร้าง พื้นที่ สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะมองพีทาโกรัสเติมเข้าไปอีก ลากส่วนต่อตัวนี้ออกมาครับแล้วก็ใช้กลางวงเวียนรัศมีเท่ากับ c cat หน่วยนะครับลากมาตัดเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ สิ่งที่เราทำเนี่ย เราแค่ สร้างมุมฉากขึ้นไปนะครับกลางวงเวียนรัศมีตัดขึ้นมาปุ๊บเรารู้จุดปลายจุดนี้ถูกไหมครับจุดปลายจุดนี้เนี่ยลากมาเชื่อมกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย พื้นที่ ตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดกลายเป็น c กำลังสองได้ถูกไหมครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องสร้าง สามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้เนี่ย มีพื้นที่ ของด้าน ประกอบมุมฉาก ก็คือ a กำลังสองบวก b boy กำลังสองกับตรงนี้คือ c กำลังสองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่สามารถลาก ด้านประกอบด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับสร้างให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสของพี่ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เท่ากับ a กำลังสองบวก b boy กำลังสองบวก c cat กำลังสองก็เป็นอันจบนะครับถูกต้องนะ ก็จบทุกอย่างไม่ต้องเขียนขั้นที่1 2 3แล้วนะครับ ส่วน concept ของกระบวนการสร้าง มุมฉากขึ้นไปเนี่ยพี่ก็อธิบายค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับตรงนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะก็คือลากส่วนต่อออกมาปุ๊บลากเส้นตัดนะครับลากตัดบนตัดล่างแบบนี้ก็ได้นะ ลากไปลากไปปุ๊บเชื่อมกันนะครับกำหนดความยาวมาตัดชึบตัดข้างบนแล้วก็ลากเส้นเชื่อมเกิดกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ โอเค หรือบางคนอาจจะบอกแบบนี้ก็ได้นะครับไม่รู้ว่าครูเขาจะให้หรือเปล่านะ เราก็บอกว่า มองเป็น3มิตินะครับมองเป็น3มิติ สร้างปริซึมแทนที่มีความยาวของฐานเป็น a นะครับตรงนี้เป็น b boy ก็ได้นะครับและสูงเป็น c cat สูงเป็น c cat แบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็วัดความยาวของเส้นทแยงมุมไปตรงนี้เนี่ยความยาวจะมีค่าเท่ากับ square root ของ a กำลังสองบวก b boy กำลังสองบวก c cat กำลังสองถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าพี่สามารถสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ยพื้นที่ก็เท่ากับ a กำลังสองบวก b boy กำลังสองบวก c cat กำลังสอง แต่อันนี้คือเป็นสี่เหลี่ยมในระนาบเนาะระนาบ3มิตินะครับมันก็จะดูล้ำขึ้นไปหน่อยนะครับมันก็จะดูน่า จะเกินไปนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็น่าจะพอสามารถทำได้ แต่ concept หนึ่งที่ต้องทำได้นะครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยที่อธิบายไปนะครับต้องสามารถทำได้แล้วนะใช้ที่บทพีทาโกรัสธรรมดานะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ z กำลังสองแน่นอนนะครับตรงนี้เรารู้อยู่แล้ว อยากได้ a กำลังสองบวก b boy กำลังสองบวก c กำลังสองตรงนี้เป็นพื้นที่นะครับเราก็เริ่มต้นจากการสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวของด้านประกอบมุมฉากยาว a และ b boy ขั้นแรก พี่ copy เส้นก่อนตรงนี้ยาว b boy ถูกไหมครับลากเส้นตั้งฉากขึ้นไปไม่สอนวิธีการลากเส้นตั้งฉากแล้วนะ กลางเวียนตัดมาเท่ากับรัศมี a นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยาว a ตรงนี้ยาว b ลากเส้นเชื่อม ต่อไปครับลากเส้นต่อขึ้นมาอีกหน่อยนึง และเราก็กางเวียนรัศมีพอประมาณนะครับตัดบนตัดล่างลากเส้นเชื่อมเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นตรงที่มันตั้งฉากกับเส้นสีดำด้านประกอบมุมฉากตรงนี้ กางเวียนรัศมีเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกางเวียนรัศมีเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ แล้วเราก็ตัดโชะเพราะฉะนั้นความยาวตรงนี้จะยาวเท่ากับ3ขีดตรงนี้ก็ยาว3ขีดด้วย จุดนี้เป็นจุดปลาย ลากเส้นเชื่อมกันครับลากเส้นเชื่อมถึงกันตรงนี้กลางเวียนรัศมี c แค่ตัดนะครับอย่าลืมพอลากเชื่อมกันปุ๊บพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรารู้อยู่ในใจก็พอนะครับไม่ต้องวาดก็ได้มีพื้นที่เป็น a กำลังสองบวก b boy กำลังสองตรงนี้มีพื้นที่เป็น c cat กำลังสองเพราะนั้นด้านประกอบมุมฉากเนี่ยมีพื้นที่รวมกันเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเท่ากับ a กำลังสองบวก b boy กำลังสองบวก c cat กำลังสองเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับจบเลยผ่านนะครับในข้อที่ เท่าไหร่ข้อที่6เนาะนะครับผ่านเลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ